ปีแรกก็ประทับใจมากครับปีแรกก็ไปอยู่ศรีสะเกษก็ ทำผลงานได้โอเคเลยครับ ก็ยิงไปประมาณแปดประตูครับในใน Thaileague ครับคือรวมทุกถ้วยนะครับประมาณแปดประตูครับ
ครับ
ก็เลย รู้สึก ยังไงครับรู้สึกว่าตัวเองกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับกลับมาอยู่ในเส้นทางแบบ
อ่า
ทำให้คนเขารู้จักอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ
ก็เลย พยายามอัพตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆจน จน ปีที่สองที่เล่นกับศรีสะเกษก็เล่นอยู่ อยู่จน <laughs> ก็ทีมก็ตกชั้นนะครับ
รายการพอดแคสต์ supersub ซีรีส์หมาล่าเนื้อบอลไทยใน อี พี ที่ ยี่สิบหก นะครับ วันนี้ก็ยังอยู่กับผมตีบางพลีนายชัยวัฒน์ตรงจีโสพล วันนี้เรามาพูดคุยกับแขกรับเชิญพิเศษของเรานะรอนยุทธนาเรืองสุขสุดนะกองหน้าประสบการณ์สูง ที่ล่าสุดก็อาสาเข้ามาพาพัทยาดอลฟินยูไนเต็ดนะครับ ล่าความสำเร็จใน Thaileague สามโซนตะวันออกในซีซั่นนี้นะ ตอนนี้รอนนะอยู่ในสายกับเราแล้วเราไปทำความรู้จักกับแขกรับเชิญพิเศษของเราในวันนี้กันให้ลึกกว่าที่เคยกันครับ สวัสดีครับรอนครับ
สวัสดีครับผมผมรอนยุทธนาเรืองสุดๆครับ
ครับผมรอนครับเอ่ออีกสักนิดนึงฮะเป็นคนบ้านที่ไหนครับเนี่ยเป็นคนจังหวัดอะไรเอ่ย
เป็นคนจังหวัดสุรินทร์โดยกำเนิดครับ
อืมอ่ะปีนี้เท่าที่ผมทราบอายุสามสิบเอ็ดปีละ เรียกได้ว่าพกประสบการณ์บนเส้นทางลูกหนังมาไม่น้อยเลยเหมือนกัน
ใช่ครับ
อ่ะยังไงวันนี้ผมต้องรบกวนเวลารอนมาบอกเล่าเรื่องราวชีวิตของเรานะกับผู้ฟังกันนะครับยังไงต้องรบกวนเวลาด้วยนะครับผม
ครับ ครับ ครับ
อ่ะก่อนจะมาพูดถึงซีซั่นปัจจุบันนะที่เราย้ายมาค้าแข่งกับพัทยาดอลฟินทีมเงินถุงเงินถังในโซนบูรพาขออนุญาตพาผู้ฟังฮะพารอนกลับไปที่จุดเริ่มต้นกันก่อนเชื่อว่าฮะชีวิตของเราแต่ละคนแตกต่างกันไปแล้ววัยเด็ก background ชีวิตของรอนล่ะพื้นเพเป็นมายังไงครับเนี่ย
พื้นเพครับก็ เป็นคนเป็นเด็กบ้านนอกนะครับก็ เตะฟุตบอลมาก็ไม่ได้คิดจะเล่นแบบจริงจังหรอกครับ
อืม
พอมีโอกาส มีอาจารย์ท่านหนึ่งเขาเห็นว่าพอมีแววครับ
ครับ
อาจารย์ท่านนั้นก็ชื่ออาจารย์จงกิจทรงงานทรัพย์ครับ แกเห็นว่าพอเด็กคนนี้พอมีแวว
อืม
ก็เลยดึงไปเล่น เป็นเป็นทีมของอำเภอครับเป็นทีมของโรงเรียนอำเภอ
ครับ
ก็ไปไปเตะที่กรุงเทพนะครับไปแข่งฟุตบอลกรมพละศึกษาครับแล้วก็ถ้วย
โอ้
ถ้วยถ้วยขอครับถ้วยขอ
อืม
ขอไข่นะครับ
อันนี้ก็คือเริ่มตั้งแต่อายุ
ก็เลย
ประมาณกี่ขวบครับ
เริ่มเริ่มเพิ่งมาเริ่มตอนสิบอายุสิบแปดเองครับ <laughs> สิบแปดแบบ
ว้าว
ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะเตะฟุตบอลครับก็จะเรียนช่างเอาครับพอ มันมีรายการไหนของ อำเภอปราสาทพอดีอาจารย์เขาเห็นแววก็เลยดึงไปเล่นนะครับ
เดี๋ยวนะก็คือเอาว่าเริ่มเล่นฟุตบอลแบบจริงจังก็คือตอนอายุสิบแปดแล้วเนี่ยนะ
ใช่ครับใช่ครับ
เอาแล้วก่อนหน้านี้ล่ะรอนเด็กชายรอนคนนี้
ก่อน
เล่นกีฬาอะไรบ้างฮะหรือว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้ใกล้เคียงเลย
ก่อนหน้า ครับก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยคิดที่จะเล่นฟุตบอลเลยครับก่อนหน้านี้ก็คือเล่นก็เล่นแบบแบบแบบไม่คิดจะจริงจังกับมันนะครับ
อืม
ครับก็เลยมีมีมีโอกาส
โอ้
เข้ามาครับก็เลยลอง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 ทำ ลองลองเล่นดูสักครั้งครับก็เลย ก็เลยนะครับก็เลยมีโอกาสได้ไปเล่นกับทีมของปราสาทวิทยาคารครับเขาเป็นหนึ่งในตัวแทนของจังหวัดสุรินทร์ไปพาเด็กๆไปแข่งบอลที่กรุงเทพครับ
ครับ อันนี้ก็คือเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้รอนได้โอกาสเรียนต่อในกรุงเทพในเวลาต่อมาด้วยถูกไหม
ครับก็ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
นะ ประสบการณ์กับเท่ากับว่านี่เป็นทัวร์นาเมนต์แรก แรกๆเลยในชีวิตของรอนที่ไปเล่น
ใช่ครับ
ตำแหน่งอะไรฮะแรกสุด
ผม เล่นศูนย์หน้าโดนมาตลอดครับเล่นศูนย์หน้า
ว้าวโอเค
ครับผม
ไปทำอีท่าไหนฮะถึงทำให้เราได้โอกาสอยู่ในกรุงเทพยาวๆต่อเลย
ก็มีโอกาสได้ ไปคัดครับไปคัดเขาเปิด ของมหาวิทยาลัยนกรุงเทพครับเขาเปิดคัดนักกีฬาครับ ก็เลยอาจารย์ก็เลยพาไปคัดอยู่ประมาณสามสี่คนครับ
อืม
ก็ติดติดติด ก็ติดไปประมาณสองสามคนครับก็ที่ติดไปครับก็เลยได้ได้ทุนกีฬาเรียนฟรีร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ว้าว
ก็เตะเตะฟุตบอลด้วยก็เรียนไปด้วยครับ
โอ้โห
คือไอเอ่อ โค้ชโป้งเขาเห็นแล้วครับโค้ชโป้งเกียรติศรีปรีชาครับ
ครับอ่าโค้ชโป้งก็คือครูคนที่มาต่อยอดให้เราในระดับมหาวิทยาลัยอีกทีหนึ่งอ่ะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้ฟังเรื่องราวมาใน part ต้นของรอนนี่ ถือว่าเริ่มต้นช้ามากๆเหมือนกันนะแต่พอเริ่มปุ๊บ
ครับ
มันก็ไปได้ของมันเรื่อยๆอ่ะโอกาสในครั้งนี้ครับกับการเรียนต่อในกรุงเทพ
ครับ
เหมือนกับว่าที่มอนกรุงเทพนี่ทำให้ รอนเองได้โอกาสไปเล่นฟุตบอลมหาวิทยาลัยแห่งชาติอะไรพวกนี้เยอะแยะหลายทัวร์นาเมนต์เลยใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับ
ยังไงบ้างครับเนี่ย
ก็ ก็ อ่าไปเล่นกีฬามหาลัยส่วนมากก็ ในในมหาลัยมันจะมีทีมดิวิชั่นสองเมื่อก่อนมันจะเป็นดิวิชั่นสองนะครับ
ครับ
ของรอบรอบเตะทั่วประเทศนะครับ
อืม
ก็ โค้ชโป้งขิดสิงห์ปิชาเขาเห็นเอ่อว่าเราพอมีแววครับก็เลยดันขึ้นไปเล่นชุด ดิวิชั่นสองเมื่อก่อนจะเป็นน็อตกรุงเทพเซ็นทรัลนะครับ
ครับ
ครับก็เลยเล่น ปีเอ่อขึ้นมาปีหนึ่งแกก็ดันเอ่อโค้ชกิจก็ดันขึ้นไปเล่นชุดใหญ่ชุดใหญ่ตอนนั้นก็มี
อืม
มีมีถ้าผมจำไม่ผิด ก็มีอานนท์สังสะน้อย
ครับ
ที่ก่อนนั้นแกก็เล่นครับแล้วแกก็ย้ายไปเทโรครับ ก็มีอมรธรรมนามมีรุ่นพี่หลายๆคนที่
อืม
ที่ผมเล่นด้วยครับตอนนั้นครับ
อืม เรียกได้ว่าข้ามรุ่นกันมาเลยอ่าได้โอกาสเล่นกับพี่ๆมากประสบการณ์กันตั้งแต่ปีแรกเลย
ใช่ใช่ครับใช่ครับ ครับ ก็หลังจากนั้นก็เริ่มแข่งเป็นกีฬามหาลัยอุดมศึกษา
ครับ
อ่ากีฬาเมื่อก่อนมันจะเป็นยูลีกครับมียูลีกอุดมศึกษาแล้วก็เป็นกีฬามหาลัยก็เล่นดิวิชั่นสองไปด้วยเตะกีฬามหาลัยเตะก็ไต่เต้ามาเรื่อยๆเล่นจนประมาณ
อืม
ห้าปีครับก็ ก็ในในระยะเวลาห้าปีนั้นก็มีช่วงที่ เขาคัดมออาเซียน
ครับ
ครับเขาคัดมออาเซียนปีแรกที่ไปคัดก็ไม่ติดครับ
อืม
ไม่ไม่ติดหนึ่งในเท่าไหร่ครับหนึ่งในประมาณยี่สิบห้าคนหรือเปล่าครับไม่ติดครับพอ
ครับ
มีโอกาสได้เล่นบอลอุดมศึกษาครับพอดี <laughs> เป็นจังหวะฟุตบอล จำได้เลยครับได้ เอ่อไป เสมอกรุงเทพธนสองสองครับพอดีอาจารย์
อ่าฮะ
อาจารย์ทีมชาติที่มออาเซียนเขาไปเห็น
ครับ
จังหวะนั้นพอดีคือยิงยิงคนเดียวสองลูกนะครับ เขาก็เลยเรียกกลับมาครับ <laughs> เป็นตัว
อ๋อ ก็เลยกลายเป็นติดเลย
ครับก็เลยกลายเป็นติดเลยครับจริงๆครับ
อืม อ่าได้ติด
แล้วที่ติดไปก็มีครับติดไปก็มี สุรชาติสารีพิมพ์สุมัญญาบุริสายสามาสุขติดไปก็มีตัวที่แบบ
ว้าว
ทีมชาติชุดใหญ่
อ่ะเรา
ปัจจุบันทั้งนั้นนะครับ
เรานี่ low profile ที่สุดละอ่ะมาจากไหนก็ไม่รู้อยู่ๆก็เล่นมาสองสามปีก็ไปติดกับเขาด้วยเหมือนกัน
ครับครับครับ
อ่า โอ้โหถือว่ามาแรงแซงทางโค้งจริงๆนะในช่วงนั้นอ่ะเรียกได้ว่าติด
ตอน ตอนครับ
ชุดมออาเซียนสามสี่ปีติดเลยเนี่ยฮะใช่ไหม
ก็ใช่ครับหลังจากนั้นก็เริ่มมีชื่อมาแล้วเริ่มติดมาเรื่อยๆครับติดมา สองสามปีติดครับ
ครับได้แชมป์บ้างไหมฮะกับรายการนี้
ได้แชมป์ทุกมหาลัยอาเซียนได้แชมป์ทุกปีครับที่ที่
ว้าว
ที่ไปครับ สามปี
อ่ะเยี่ยมมากๆอ่ะอาจจะไม่ใช่ทีมชาติแบบว่าชุดเยาวชนอะไรแต่มันก็ติดธงเหมือนกันอ่ะ
ใช่ครับ
ถือว่าเป็นความสำเร็จในช่วงที่ค้าแข่งกับมอนอสกรุงเทพแล้วก็เรียนไปด้วยแล้วก็ไปติดมออาเซียนอ่ะเป็นตัวแทนประเทศไปแข่งขันด้วยอ่ะ
ครับ ครับ
เรียกได้ว่าสุกงอมกับที่นี่ ลงเล่นกับมอนอสกรุงเทพอยู่หลายปีเหมือนกันถูกไหมจนจบเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็ประมาณเล่นอยู่ประมาณห้าปีครับ
อ่า จบละจากเด็กคนหนึ่งที่ไม่คิดจะเล่น Football อาชีพจะไปเรียนช่างต่ออยู่ๆชีวิตมันก็พลิกผันมากอ่าได้โอกาสทุนเรียนฟรีร้อยเปอร์เซ็นต์ในกรุงเทพได้ไปเล่น Football มออาเซียน อ่ะ
ครับ
ชีวิตจากนี้แสดงว่ามันต้องมาทาง Football แล้วล่ะ จบประสบการณ์ในมอน้อยกรุงเทพฮะเลือกยังไงกับชีวิตดีไปที่ไหนต่อมาบ้างครับเนี่ย
ใช่ครับ ก็หลังจากแบบ ได้กีฬาแชมป์กีฬามหาลัยสามสมัยติดก็ อ่า เล่นกีฬามหาลัยมาก็มีมีอาจารย์ อาถานครับ
ครับ
อาจารย์อาถานสงงานทรัพย์ครับเห็นแววเห็นอะไรก็เลยตอนนั้นแกก็กำลังไปจะไปทำโคราชนะครับทำโคราช ทำนครราชสีมามาได้นะครับ
ครับ
พออาจารย์เขาเห็นก็แกก็ดึงไป ช่วยครับตอนนั้นก็ไปกับกันประมาณสามคนครับมีรุ่นพี่ด้วยครับ
ย้ายไปในซีซั่นสองพันสิบสามประมาณนั้น อ่าในดิวิชั่นหนึ่ง
ใช่ครับ
อ่า
ในดิวิชั่นหนึ่งใช่ครับ
อ่าก็เป็นการยกระดับอีกขั้นหนึ่งอ่าขึ้นไปลีกที่สูงขึ้นยังไงบ้าง
ก็ไปอยู่ได้ ครับ ก็ไปอยู่ สามปีครับว่าปีแรกก็ยังยังไม่ประสบผลสำเร็จครับ พอมาปีที่สองก็ ทีมองค์ประกอบมันลงตัวขึ้นครับ แล้วเลยซูซูโอะคัมเบะเข้ามาทำครับก็เลย
อืม
ทีมก็องค์ประกอบมันลงตัวขึ้นก็เลยพาเป็นส่วนหนึ่งพาทีมนครราชสีมามาด้า ขึ้นมาเล่นไทยพรีเมียร์ลีกถึงปัจจุบันนี้ครับผม
ก็เป็นชุดบุกเบิกชุดประวัติศาสตร์ที่พาสวาทแคทขึ้นสู่ Thaileague สำเร็จอ่ะรอนก็ไปอยู่ในโมเมนต์ในความทรงจำตรงนั้นแล้วก็เป็นความสำเร็จ แชมป์ลีกครั้งแรกของรอนด้วยถูกไหม
ใช่ครับ
อ่ะหลังจากนั้นล่ะฮะยังอยู่กับทีมต่ออีกปีไหมฮะ
หลังจากใช่ครับหลังจากนั้นก็อยู่กับทีมต่ออีกปีหนึ่งครับอยู่
อ่า
เล่น Thaileague กับทีมก็แมตช์แรกก็ลงลงเลยครับเจอ เอส ซี จี เมืองทองครับเป็นปีแรกของ ทีมสวัสดิ์แคทที่ เล่น Thaileague ปีแรกคือ คือผมก็ลงครั้ง แมตช์แรกแมตช์แมตช์แรกของของฤดูกาลใน
อ่า
Thaileague ครับก็รู้สึกตื่นเต้นนิดนึงครับก็รู้สึกดีใจครับที่ได้เล่น ให้นครราชสีมาครับ
อ่าก็เรียกได้ว่าโหไต่ระดับมาเรื่อยๆจาก
ครับครับ
อ่าบอลมหาลัยมาดิวิชั่นสองดิวิชั่นหนึ่งขึ้น Thaileague สำเร็จแล้วในเวลาแค่ ห้าหกปีเท่านั้นเอง เร็วมาก
ครับผม
อ่ะแต่พอจบซีซั่นนั้นเหมือนรอนก็ชีพจรลงเท้าอีก
ใช่ครับเพราะว่า
อ่า
ช่วงปีปีสุดท้ายที่อยู่โคราชครับก็คือ ต้องดิ้นรนหาทีมครับ
ครับ
เพื่อเราครับพอดี ช่วงนั้นก็ เกือบไปเล่นอ่า ที สี่ ครับของ ของไอ บียูเดฟโฟครับ
ครับ
ครับพอดีมีผู้ใหญ่เขา ไปเอาใบโอนย้ายครับพอดีมีผู้ใหญ่เขาเห็นเห็นว่าเราไปเอาใบโอนย้าย
อืม
คือคุณ ที่สสวัชรพลวัชรพลโตมรศักดิ์ครับ
ครับ
แกเป็นผู้จัดการทีม ของนครราชสีมา
อืม
เมื่อก่อนนะครับ แกเห็นว่าเราจะไปเล่นทีซีบอกว่า อย่างผมไปเล่นทีซีมันไม่ใช่ก็เลยแกก็เลย คุยกับทางศรีสะเกษครับ ว่าขอฝากเด็กคนนี้ไปหน่อย
โอ้ดีมากๆเลยนะ
ครับผมก็เลย ครับ ก็เป็นช่วงจังหวะชีวิตครับก็เลย ผมก็เลยหลังจากนั้นมาก็เลยคิดว่าจะอัพตัวเองขึ้นมาครับ
ครับ
จะอัพอัพตัวเองขึ้นมาให้ตัวเอง มีมูลค่าอะไรเพิ่มมากขึ้นครับ
อืม
ก็เลยไปอยู่ศรีสะเกษมาสองปีครับ
ศรีสะเกษตอนที่รอนไปอยู่ก็เหมือนเป็น Thaileague อยู่เหมือนกันใช่ไหมตอนนั้น
ใช่ใช่ครับใช่ครับใช่
อ่า ยังอยู่ในเกรดสูงอยู่โหเกือบจะไปเล่นลีกล่างอยู่แล้วนะ
ครับ
ยังโชคดีที่ผู้ใหญ่ท่านเห็นแล้วก็ดึงเราขึ้นมาก่อนอ่ะ
ครับผม
ได้ประสบการณ์ที่ศรีนครลำดวนนะยังไงบ้างมี moment อะไรที่ประทับใจที่นี่ฮะสองปีเนาะ
ครับ ครับปีแรกก็ประทับใจมากครับปีแรกก็ไปอยู่ศรีสะเกษก็ ทำผลงานได้โอเคเลยครับ ก็ยิงไปประมาณแปดประตูครับในใน Thaileague ครับคือรวมทุกถ้วยนะครับประมาณแปดประตูครับ
ครับ
ก็เลย รู้สึก ยังไงครับรู้สึกว่าตัวเองกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับกลับมาอยู่ในเส้นทางแบบ
อ่า
ทำให้คนเขารู้จักอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ
ก็เลย พยายามอัพตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆจน จน ปีที่สองที่เล่นกับศรีสะเกษก็เล่นอยู่ อยู่จน <laughs> ก็ทีมก็ตกชั้นนะครับ
ครับ อ่าแต่ก็เรียกได้ว่าที่นี่ก็เป็นที่ที่รอนสามารถโชว์ผลงานส่วนตัวได้ยอดเยี่ยมเหมือนกัน
ใช่ครับใช่
เหมือนเคยมีข่าวกับ บี จี อยู่เหมือนกันนะเท่าที่ผมเคยเคยดู
ใช่ครับก็เลย ครับก็ ก่อนหน้านั้นก็มีทางบีจีเขา อ่าติดต่อมาครับทางพี่ง้วนนะครับ
ครับ
ก็ เลยตัดสินใจไปทางบีจีสองปีครับก็เลยแต่ แต่ปล่อยให้ไอ้ขอนแก่นครับยืมตัวไป
อื ม
สองปีแล้วครับ
ไปเซ็นกับ
ไม่ได้เล่นชุดใหญ่เลยครับ
ไปเซ็นกับ บี จี จริงละแต่ว่าไปถูกส่งไปเล่นกับขอนแก่น เอฟ ซี
ครับ
ใช่ไหมอ่า ในขอนแก่น เอฟ ซี ล่ะครับประสบการณ์ที่นี่ฮะอีกสองปี
ก็โชว์ฟอร์มได้ในระดับหนึ่งครับแต่ยังยัง ยังไม่ถึง แบบ ตอนที่อยู่กับศรีสะเกษครับ
ครับ
ก็ ก็อยู่ครับขอนแก่น เอฟ ซี ก็เกือบเขาเกือบขึ้นชั้นนะครับ
อืม
ไปพลาดในสุดท้ายครับผมก็ ไม่ได้ขึ้นชั้นนะครับตอนนั้น
อยู่ในปีสองพันสิบแปดถึงสองพันสิบเก้าเนาะ
ใช่ครับ
อ่า
ใช่ครับ
โอเคก็เป็นประสบการณ์ในลีกรองอีกสองปีหลังจากนั้นน่ะ
ใช่ครับ
ก็คือกับต้นสังกัด ก่อนล่าสุดนี้เมืองกาญถูกไหม
ใช่ครับ
อ่ามาอยู่เมืองกาญได้ยังไงฮะ
มาอยู่เมืองกาญโดยโค้ชกิตสิงห์ปรีชาครับ
โอ้โค้ชโป้ง
อ่าครับโค้ชโป้งครับ
ครูคนแรกที่อ่าพาเราเข้ามอนอสกรุงเทพใช่ไหม
เป็นครูคนแรก ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อ่า โอ้เข้าใจละก็เลยได้มาอยู่ที่นี่กัน
โค้ช ใช่ใช่ครับ
อืม
และอีกอย่างหนึ่งเมืองกาญเขามี มีเป้าหมายที่ที่ชัดเจนครับว่าเขายังไงเขาก็ต้อง ขึ้นชั้นนะครับ
ครับ
ก็เลย ตัดสินใจ ลงไปอยู่กับโค้ชโป้งครับ
ครับ
จนนะฮะนะครับพาเมืองกาญเป็นส่วนหนึ่งในการพาเมืองกาญขึ้นชั้น
อ่า
จนถึงปัจจุบันนี้ครับผม
สำเร็จ อ่าก็เลื่อนชั้นประวัติศาสตร์เหมือนกันกับเมืองกาญยูไนเต็ด
ครับ
ทีมเจ้าบุญทุ่มในโซนตะวันตกเนาะพอจบภารกิจกัน
ใช่ครับ
ก็มาถึงซีซั่นปัจจุบันละ ต้องถามก่อนว่าทำไมถึงเป็นพัทยาดอลฟินยูไนเต็ดล่ะ
ครับผม ทำไมถึงเป็นพัทยาดอลฟินยูไนเต็ดครับอ่าพอดีโค้ชต่ายครับโค้ชต่ายเอ่อชาจันทพันธ์นะครับ
ครับ
เมื่อก่อนผมเคยเล่นอยู่กับ เอ่อพี่แกครับ แกโทรมาว่าเออสนใจว่าจะมานี่ไหมเออเขามีเป้าหมายมีอะไรเออครับก็เลย
อืม
ก็เลยแบบ เขามีเป้าหมายในการไปแชมเปี้ยนลีกก็เป้าหมายขึ้นที่เอ่อ T2ครับ
ครับ
ก็เลย ตัดสินใจมาครับ
อืมก็มาร่วมในโปรเจกต์ของเขาอ่าหวังจะพาอีกสักหนึ่งทีมเลื่อนชั้น
ครับผม ครับ
ขึ้นไปสู่ Thaileague สองให้ได้เหมือนกัน
ใช่ ใช่ครับ
อ่ะยังไงบ้างฮะบรรยากาศในทีมโลมาทีมนี้ฮะทีมที่โอ้โหเพิ่งเปลี่ยนแปลงผู้บริหารใหม่เมกะโปรเจกต์มากมายตรงนี้ฮะพูดถึงบ้านใหม่หลังนี้สักหน่อยนึงยังไงบ้างครับ
ครับ ก็อบอุ่นดีครับตอนนี้กำลังเตรียมทีมครับผมก็ก็เริ่มซ้อมได้ประมาณ สองสามสัปดาห์แล้วครับตอนนี้ก็กำลังเตรียมทีมเตรียมอะไรกันอยู่ครับก็ คง นักเตะผู้เล่นอะไรเงี้ยก็ค่อยค่อยทยอยกันมาก็อีกไม่กี่คนนะครับก็ทีมก็เริ่มเริ่มสมบูรณ์แล้วครับผม
ครับ นักเตะประสบการณ์สูงๆทั้งนั้นชื่อดังๆนั้นเลยเชื่อว่าถ้าผู้ฟังติดตามอยู่บ้างโอ้โหนี่รวมดาวเหมือนกันทีมนี้อ่ะเป้าหมายเขาสูงจริงๆก็รอติดตามกันอ่ะตรงนี้ครับอยากให้รอนะฮะฝากบอกอะไรไปยังแฟนคลับ
ใช่ครับ ครับ ครับ
ของชาวพัทยาครับที่เขาอยากจะดู Football มันๆอีกครั้งนึงฮะพัทยานี่ก็เมืองกีฬาเหมือนกันอ่ะ
ครับ ก็ ขอเชิญชวนแฟน Football มาพัทยานะครับ ก็ อยากให้มาชมมาเชียร์กันครับแล้วปีนี้เรามีเป้าหมายที่ชัดเจนครับผมก็อยากจะพาทีม พัทยาดอลฟินยูไนเต็ด ขึ้นไปเล่น T2 ให้ได้ครับผมก็อยากให้แฟนบอล ช่วยพากันมาเชียร์มาชมเยอะๆครับผม
โอเคครับอ่าเรียกได้ว่าเราพูดคุยกันมาจนถึงสโมสรปัจจุบันและเส้นทางการค้าแข้งที่ผ่านมาจากจุดเริ่มต้นของเด็กสุรินทร์ที่มาเริ่มเล่นฟุตบอลเอาตอนอายุ สิบแปด แต่จากนั้นเหมือนชีพจรเขาหยุดเดินไม่ได้จริงๆฮะเขาไปมอนอสกรุงเทพ นครราชสีมามาสด้าศรีสะเกษ เอฟ ซี ขอนแก่น เอฟ ซี เมืองกาญยูไนเต็ดแล้วก็ล่าสุดกับพัทยาดอลฟินยูไนเต็ดอ่ะแต่เชื่อว่าตลอดระยะเวลาฮะตลอดช่วงชีวิตของการค้าแข้งที่ผ่านมามันต้องมีจุดที่มันยากลำบากมากบ้างล่ะ แล้วตรงนี้ฮะรอนใช้สติอะไรฮะในการนำทางชีวิตของเราฮะให้ลุกขึ้นมาสู้ครับให้ลุกขึ้นมาพิสูจน์ตัวเองได้จนทุกวันนี้ครับ
ครับก็ อ่าผมจะถือทัศนคติตัวเองมาตลอดครับว่า ล้มได้ก็ลุกได้ครับ
อืม ล้มได้ก็ลุกได้อ่า
แล้วก็ ครับครับผมก็เคยแพ้แต่ไม่เคยยอมแพ้ครับผม
แสดงว่าตลอดระยะเวลานี้ก็แพ้บ่อยๆผิดหวังอยู่บ่อยๆเหมือนกัน
ครับใช่ครับ
อ่าแต่ตราบใดที่เรายังไม่ยอมแพ้เรายังลุกขึ้นมาสู้กับอุปสรรคตรงข้างหน้ามันยังไงสักวันหนึ่งอุปสรรคตรงนั้นมันก็จะผ่านพ้นไปด้วยดี
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าตรงนี้สามารถปรับใช้แล้วก็สามารถนำมาใช้ได้กับในยุคปัจจุบันที่โอ้โห เรียกว่า ทุกคนต้องต้องการกำลังใจเป็นอย่างมากเนาะอ่ะหลายๆธุรกิจล้มหลายๆธุรกิจแพ้แต่
ครับ ครับ
ต้องบอกว่าอย่าเพิ่งยอมแพ้กันสู้กัน
ใช่ครับใช่ครับ
อ่า บนวัยสามสิบเอ็ดปีครับรอน มีเป้าหมายอะไรฮะที่อยากจะทำบนฟุตบอลอาชีพอีกบ้างไหมฮะ
ในเป้าหมายครับก็อยากจะ อ่า เตะฟุตบอลไปเรื่อยๆครับจนกว่า จนกว่าจะ อ่ารู้สึกว่าตัวเองอ่ะหยุดนะครับหยุด
อืม
หยุด
แสดงว่าไม่ใช่เร็วๆนี้
หยุด
ที่
ไม่ใช่ไม่ใช่เร็วๆครับผม
<laughs> ที่จะแขวนสตั๊ดอ่าสบายสบายยังโอ้สามสิบเอ็ดยังเล่นได้อีกนานๆนะ
ไม่ใช่เร็วๆนี้ครับ ครับ ครับ
โอเค อ่ะและอีกนิดนึงครับกับยุคที่โอ้โหต้องบอกว่าฟุตบอลมันชักจะเป็นอาชีพที่ อ่า ไม่มั่นคงสักเท่าไหร่ละเพราะว่าด้วย
ครับ
วิกฤตการณ์โควิดที่มันระบาดเข้ามาในบ้านเรามากมายจริงๆฮะช่วงนี้รอนเองมีอาชีพเสริมมีงานเสริมมีลู่ทางเสริม ในยุคนี้ไว้บ้างหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อมีครับพอดีเอ่อเพิ่งเอ่อเปิดอ่าอันนี้ไปครับเปิดอ่า ขนมแฟนเขาทำขนมครับมาบราวนี่ครับ
อ๋อ ฝากร้านได้เลยครับช่วงนี้อ่ะ
อ่าก็ฝากอ่าร้านบราวนี่ด้วยครับเอ่อแข้งเงินแข้งทองเบเกอรี่ครับ
ครับ ซื้อได้ทางไหนอะไรยังไงบ้างครับ
ครับผม ซื้อได้ทางอ่าติดต่อได้ทาง Facebook อ่ายุทธนาเรืองสุขสุดก็ได้ครับหรือว่าทาง add ไลน์อ่า อายุทธนาเรืองสุขสุดก็ได้ครับ
โอเคอ่ะใครอยากกินบราวนี่อร่อยๆของครอบครัว เรืองสุขสุดอ่ะก็ติดต่อกันไปได้ถูกไหม
ครับ
อ่าอีกหนึ่งธุรกิจที่เราทำมาเพื่อหาช่องทางหาเลี้ยงตัวเองหาเลี้ยงครอบครัวในช่วงเวลานี้ก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วก็รอติดตามกันดูว่าซีซั่น สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง นี้นะเจ้ารอนนะจะสามารถนำพาพัทยาดอลฟินยูไนเต็ด ล่าความสำเร็จตามที่มุ่งหวังกันไว้ได้หรือเปล่าก็รอติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับและนี่ก็คือเรื่องราวลูกหนังชีวิตนะของยุทธนาเรืองสุขสุดนะกองหน้าพัทยาดอลฟินที่มาแชร์ประสบการณ์กันในวันนี้นะเขาอาจจะไม่ได้เริ่มเล่นฟุตบอลมาตั้งแต่เด็กนะไม่ได้แบบเรียนฟุตบอลศาสตร์สูงสุดมาตั้งแต่เด็กแต่เขามีความพยายามนะเมื่อเขามีเป้าหมายเขาเดินหน้าอย่างไม่หยุดยั้งแล้วก็ก้าวมาเป็นนักฟุตบอลอาชีพอย่างเช่นทุกวันนี้ได้นะครับเรื่องราววันนี้ก็เชื่อว่าจะเป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจชั้นดีให้กับเพื่อนๆผู้ฟังนะให้กับเพื่อนๆน้องๆนักกีฬาได้อย่างมากมายจริงๆวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะแขกรับเชิญพิเศษของเรานะยุทธนาเรืองสุขสุดที่มาคุยกับเราในวันนี้ด้วยนะครับผม
ครับ
ครับในส่วนของสัปดาห์หน้านะใน อี พี ที่ ยี่สิบเจ็ดนักฟุตบอลท่านไหนจะมาคุยกับเรารอติดตามกันได้ที่เพจ Supersub Thailand นะรวมไปถึงรายการพอดแคสต์ Supersub Series หมาล่าเนื้อบอลไทยกันเอาไว้ด้วยนะครับในส่วนของวันนี้เวลาหมดลงเพียงเท่านี้นะผมตีบางพลีรวมไปถึงหน้ายุทธนาเรืองสุขสุดนะก็ต้องลาผู้ฟังไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ